ตอนนี้เว้นก็มาอยู่ที่ร้านต้นไม้ลุงแต้ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับภาพบรรยากาศวันที่ สอง ของงานตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบสอง แล้วนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นว่าตอนนี้ดูเงียบๆเนี่ยแต่ความจริงแล้วไม่เงียบนะคะ มันเป็นคลื่นใต้น้ำนั่นเองค่ะ เพราะว่าสินค้าที่ลงมากว่าหมื่นต้นนะคะหมื่นกว่าต้น เหลืออยู่แค่นี้เท่านั้นค่ะ เหลืออยู่แค่สองชนิดก็คือพริกและยางนาเท่านั้น ก็นอกนั้นนะคะที่เอามาเป็นสิบกว่าชนิดนี่คือหมดไปแล้วค่ะ เพราะเราขายในราคา หนึ่ง บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามานี่เลยพูดคุยนะคะ รายละเอียดกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ ลุงค่ะเดินทำค่ะ
ครับเจริญธรรมครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศของการขายสินค้าเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้คึกคักมากเลย เกือบเอาแทบไม่ทัน ขนาดทำรั้วกั้นแทบแตก <laughs> ต้องได้ต้องได้ให้ให้คนเข้ามาจำกัด เพราะว่าถ้าเข้ามาเยอะมันก็ เดินไม่ได้เนาะที่ไปที่มาที่มาขายต้นไม้ในราคาตลาดริยะ นี้ก็เพราะว่าเรามาเริ่มปฏิบัติธรรม ปฏิบัติตามแนวธรรมของอโศกของพ่อครูเนาะมาขาย ต้นละบาทต้นละบาทปีสี่สอง
ค่ะ
ก็ขายกันมาเรื่อยๆ คนก็มากันเรื่อยๆ ก็เห็นผลพวกที่มาซื้อไปเขาก็ปลูกไปปลูกก็ได้กินผลได้กินลูกกินผลมันก็เลยมีกำลังใจด้วย เราก็เลยมาอีกอย่างหนึ่งมาสนับสนุนงานตลาดริยะของพ่อครูสนับสนุนพระโพธิสัตว์ เป็นเสริมบารมีให้ท่านที่เราก็มาปฏิบัติตามแนวทางของท่านใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก็ยังมาปีนี้ เราก็มีต้นไม้ประมาณสัก หมื่นหมื่นหมื่นต้นต้น เริ่มขายก็ขายราคาทุนตลาดยาพวกนี้จะขายต่ำกว่าทุนประมาณหมื่นเศษหรือสองหมื่นประมาณนี้
อ๋อ
รวมทั้งค่า ใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าอะไรด้วยแล้วก็ค่า
อืมค่ะ
สินค้าไอ้บางบางอย่างบางตัว คิดว่าเราขาดไปทั้งหมดก็ไม่ใช่นะยกตัวอย่างอย่างต้นยางนาต้นพวกนี้เราเราทำเอง แต่ถ้าเป็นราคาตลาดเขาขายกันทั้งนั้นกับต้นยี่สิบสามสิบเรามาขายแค่สิบบาทหรือห้าบาทอย่างนี้มันก็
อ๋อ อืม ค่ะ
คือเราคิดตามท้องตลาดแต่ยอดมันก็ดูมันสูงบางทีมันก็
ค่ะ อืม
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะว่าเราทำเองคือแต่มันก็เราก็ได้อยู่ได้แล้วคือ
ค่ะ อืม
เราทำไปเราก็สบายใจพอในการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
คือให้ไปว่ามันจะหมดมันก็ไม่หมดมันก็ได้มาเรื่อยๆเนาะ
อา
ก็เลยแบบว่า สบายใจด้วยได้มาช่วยงานพ่อครูแต่ก่อนผมไม่ใช่คนอย่างนี้นะ
อา
คนสมเลเคเมา
โอ้โฮ
กินเหล้าเมายา พอมาทำอย่างนี้เราอบายมุขเราไม่ค่อยไม่ก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมมันก็ดีขึ้นสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้น
อา
ถ้าผมปล่อยให้ เป็นเมื่อก่อนไม่มาปฏิบัติธรรมป่านนี้คงไม่เหลือแล้ว แต่นี้แต่ว่าคือว่าชีวิตเราตอนนี้มันคือต่อช่วงคือ
<chuckles>
ไอ้ ที่แต่ก่อนไม่ไม่เคยปฏิบัติธรรมมาก่อนเนี่ยคงถ้าทำอย่างนั้นตายแล้วป่านนี้
อา
อันนี้เป็นชีวิตใหม่
ค่ะ
ถึงชีวิตใหม่ถึงว่ามาช่วยเหลือพ่อครูให้
อืม
สืบสานศาสนาเราต่อไป
ค่ะ
ดีใจด้วยที่ได้มา
อ๋อ
ที่ได้มา เสริมบารมีให้พ่อท่าน
ค่ะ
ครับได้ลดได้ละ หลายอย่างคือ เหมือนเหมือนว่าเราไม่ได้นะจริงมา คิดว่าอย่างมามาขาดทุนอย่างทั่วไปเขามาขาดทุนใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
กำไรระยะนี่ แต่คิดว่าเราจะมันจะหมดมันก็ไม่หมดมันก็จะได้มาเรื่อยๆคือจากที่เราขยันทำหมั่นทำ
อืม ค่ะ
แม้นคือเราปิดทางอบายมุขเราไม่มีอบายมุขใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เลย ได้แม้จะได้น้อยมันก็ได้ทีละน้อยมันก็รวมมันก็ได้เยอะไป
อืม
ถูกขนาดนี้ใครก็อยากได้ค่ะลุงกันนะหนูว่าหนูยังว่าอยากได้นะขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ